มาเถอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าย คนไหนมั่งสบายเดียวมี เราคนเจ๊ จังหวัดนารา ยังงาน ยังงานยังการก็ส่งข่าวกันมาเพื่อนที่อยู่นาราแหลงภาษาพันเรา ได้ เพื่อนเพื่อนฉันก็คน นารา โยต้องแกร่งอยากให้แรงภาษาเจ นั่นพรรคพวกเจโยลำพู ต้องแฝงก็ดู นั่นจะโคเก เป็นอบตเตบางโพก็ลังตันยงมัดก็ยังเรียกกันอยู่โคเก ยังงานยังกะก็ต้องเอากันมาว่าแต่อยู่นาราแหลกภาษาบ้านเรา ว้าย เราที่ไม่พาเบรกมาด้วย ฮัลโหลมาเซ็กซ่าพี่น้องเอ้ยขมาคือกัน สวัสดีค่ะ พุทโธ ฮัลโหลสู้นี่กัดเกียนไม่น้อยเนาะที่ประกันมา
โอ้ สู้ไม่เท่าเลือดเนาะ
แต่นั้น
มาตั้งตาดำๆอยู่นี่
แม่ ปีนี้จ่าพุทโธหนุ่ยเอ้ย
แม่ที่มายอดเนาะ
เด็กซึกรักลองสูงให้ ว่าไปวัดนะก็ถึงโยใต้นักแรโคมินนักแรยะ ลูกหลานเซิกเลือกมาว่าให้สูงขึ้นซะอีก มาแล้วก็ อย่าขอดก่อนอีนุ้ยเอ้ยอย่าขอดก่อน
ทิมหัวลงฉันไม่ช่วยทีนะ
เซ็กซ่าพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งหนหนึ่ง ได้ มาหุ่นเลยก่อนมาฮัลโหลปีหนึ่งหนหนึ่งเถอะมา ฮัลโหลจ่าพุทโธเราสู้ไม่ใครหลับเรินเหรอ พุทโธ สู้ไม่เฮานอนหมดแล้วแลนยังไม่รู้กี่คืนแล้ว ชาติว่ามาคืนสุดท้ายหนู แรง หรือพูดเลยแล้วมนุษย์จ่าพุทโธ
คนมากเนาะ สวัสดีกรรมการ
สวัสดีคณะกรรมการก่อน
แม่ เขาเรียกนู่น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 แม่อาร์คนู่แม่อาร์คนู่
พระจ่าพุทโธ
แม่อาร์คชุดนี้เขาเรียกเนาะ
นั่น
แม่อาร์คเนาะ
ใครนะเนอะ
ไหน
นะพุทโธแม่เทียบแต่งเหมือนกับชาติแล้วไงวันนี้
<laughs>
จ่าพุทโธ ไปสวัสดีให้แค่ก่อนเจ้าจ่าเอ้
ล้อมมันนะบุยัดล้อมนั้น
ย จ้าจ้าจ้าแม่เอ้ย
ดีๆแล้ว เพิ่งติดกาวเนี่ยนั่น
งามแล้วเว้ย งาม
สวัสดีไปทางทหารเนาะไม่รู้แรงไรเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่พาเบี้ยมาไม่แลกก็
สวัสดีนายกสวัสดีค่ะสวัสดีไปยังแขกผู้มีเกียรตินะครับหม่อมตายกับแม่หวานรายงานตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำมาแค่แม่ก่อน แม่เสียวพี่ก่อนอย่าคอยกันเลยก็แม่เอาก็มองทำมาก็เดียวก่อน
ทำอะไร
แม่ว่าเซลฟี่ก่อน
เจอแฟนคลับเราแล้ว
นี่เจ้ามันแล้วแหละ
มึง มึงท้ายกับแม่อาร์กกันเลยนะ
ช่างแตงด้วยแม่แตงมาเหมือนชาติแล้ววันนี้
แม่เป๊ะ
จ่าพุทโธสวัสดีค่ะแม่ มาหลอดใส่มือสักกันซะ นี่แหละแม่ดีใจจนว่าหายใส่ข้อทองมานันสัตว์ย้ายนะเนอะ สวัสดีขอบคุณค่ะ
คือตอมเจียนเนาะ คือตอมเจียนเหรอ
กันฮะ
คือตอมเจียนเนาะ
ขนมกระดัง
คือดัง ไปขึ้นบนเวทีได้แล้วไป
กินกระดังหม้อ
นู่
กับปนมันก็ต้องอ่ะ
นางงามยืนเมื่อยแล้วนะนู่ไป
ฮัลโหล ไป
พาขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเวทีมังฮิตเนาะขอเสียงตบมือมังฮิตน้องจ๊ะ
เอาก็ยัง อย่าทหัวรอกคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย อายคนเถอะแล้วนั้น สู้นึกว่าจะบอกรถตกแองก็พันนี่เนาะ ชานขั้นตัวจนว่า เอ๊ะ
หัวเราะได้
ตัวหัวรอดแต่นั้น นุ่งแพมเพิร์สมาไม่นั่นเนอะ เดี๋ยวว่าผ่ามันมีก็นะ
ฮัลโหลแหลกเดียวนะไปนั่งคอยคิวเนาะแล้วใต้ต้นไม้
ฮัลโหล จ่าพุทโธเอ้ ย
ไม่หานข้าวต้นไม้นั้นน่ากลัวมากๆเลยนะ
มาแซบซ่าลูกหลานจ่าพุทโธ ฮัลโหล